กลุ่มตรวจการสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนนทบุรี ภารกิจงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง การพิจารณาข้อสังเกตจากผู้สอบบัญชี มีการจัดประชุมคณะทำงานพิจารณาข้อสังเกตจากผู้สอบบัญชีจำนวน สอง ครั้ง เพื่อให้การปฏิบัติงานจัดการข้อสังเกตที่ตรวจพบจากการสอบบัญชี และการติดตามตรวจสอบเกี่ยวกับข้อสังเกตเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามแนวทางของกรมส่งเสริมสหกรณ์ สอง การพิจารณาข้อหารือ ได้มีการจัดประชุมคณะทำงานพิจารณาข้อหารือจำนวนหนึ่งครั้ง เพื่อพิจารณาข้อหารือตามระเบียบกรมส่งเสริมสหกรณ์ เพื่อให้การปฏิบัติงานส่งเสริมสหกรณ์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สาม การตรวจการสหกรณ์ นายทะเบียนสหกรณ์ได้มีคำสั่งแต่งตั้งผู้ตรวจการสหกรณ์ และคณะผู้ตรวจการสหกรณ์ประจำจังหวัดนนทบุรีจำนวน ห้า ทีม และได้มีการจัดประชุมซักซ้อมการตรวจการสหกรณ์ เพื่อซักซ้อมแนวทาง และร่วมกำหนดกรอบการตรวจการสหกรณ์ การตรวจสอบสหกรณ์ เพื่อให้การปฏิบัติงานเกิดประสิทธิภาพและเป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยหลังจากมีการจัดประชุมแล้ว ผู้ตรวจการสหกรณ์และคณะผู้ตรวจการสหกรณ์ได้ลงปฏิบัติงานตรวจการสหกรณ์ตามแผนปฏิบัติงานที่กำหนดไว้